พร้อม สิบสองสิบสาม
เอาละครับว่าจังไหนสิบสองสิบสามเล็กต้าเวียงกันว่า
ปาหนึ่งได้แต้ม
นี่ละ พี่น้องบอกแล้วเล็กมันสีเฮ็ดตัว
ขึ้นสั้นในเล่นขั้น
เล็กกินโรเบิร์ตนี่
ว่าน่าขึ้นสั้น
ถ้าขึ้นซื้อปลาเนียงแล้วมันก็ธรรมดาจ้ะ
แต่ก็ไม่ซื้อไม่สั่นนั่น
พวกเจ้าไปเบิ่ง YouTube หลายพูด
สิบสามเท่า
อย่าไปดูช่องหลายโลกโซเชียล ต้องลงเห็นนะ
เปิดมาแล้วโอ้โหยกเลยครับเอาละเล็กต้าแบบนี้ก็ โอ้โห
ปาหนึ่งได้แต้มเป็นสอง
โอ้โห
เฮียให้บ้านเขาไปชิงทั้งครู เขาจองเนี้ย ให้บ้านเขาไปชิงทั้งครู เขาจองเนี้ยเขาจองเนี้ยอีกแล้ว ใครจอง
หมายเลขสองครับ
อย่าไปจองเนี้ย มึงเตะเก่งของเขาบอกมึงก็ไปสอนเขา
พร้อม สิบสามสิบสี่
ลูกสูสี แต่ว่าได้เสิร์ฟนะ บ่ขามดอก ถ้าหลุดชุดนี้ก็สิบสามสิบ
โอ้ยวางมาอย่างนี้แล้วยังไงครับเล็กเจนโรเบิร์ต โอ้โห
ปาหนึ่งได้แต้ม
ตะกอ ตะกอ ปรบมือให้กำลังใจหน่อยเร็วโอ้ยอย่าดังมึงซื้อๆไรกดดัน
โอ้
สิบสามสิบห้า
ตัดมาจังหวะนี้เจ้าต๋องว่าไง เอาเอา
ปาหนึ่งได้แต้ม
เจ้า เจ้าต๋องครับจังหวะนี้เล่นครับ โอ้ยตะกร้อเกือบไปแล้วครับแต่เล็กต้ายังเก๋าอยู่
เมียเมื่อนี่แม่งเหม็นทุกเม็ดเลยเนาะยังยัง พี่มาร์คเนี่ยเขาขอบคุณพี่มาร์คนะ มือมือ ป้าป้าป้า เสื้อขาวป้าป้าเสื้อขาว
สิบสามสิบหก
เอกบอกเอกบอกบอกเขาไม่ก็เอกบอกก็เอกบอก
ว้าวเอาแม่
ทีมก่อสร้างได้แต้มเปลี่ยนส่ง
บาตานี่ เอาแล้วจังไหนเนาะ เอาจังไหนเนาะ เออ
ไม่บอกเขาไม่เสือ
เอาจังไหน
สิบหกสิบสี่
เออจะปอบ เอ้า
ปานิ่มได้แต้ม
ลูกนี้ล้นชัดเจนครับ โอ้ยก็บอกแล้วรู้มากเสียมากรู้น้อยเสียน้อย ไม่รู้อะไรเลยโง่จะตายพี่น้องเอ้ยเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ เพราะฉะนั้นแล้วดูให้เป็นกีฬาดูให้มีความสุขนะ แต่ก็
จากแล้วเขาบอกก็ยังมั่นใจเนาะ
สิบเจ็ด สิบสี่
ต่อไหนต่อหาซีบ้าวะ ต่อรถนี่เอา
เหวียงจังหวะนี้มาแล้วสิงห์ก่อสร้างขึ้น อ้า
ปานิ่มได้แต้ม
ว นี่แหละครับประสบการณ์นะ โอ้โห ลูกอย่างนี้ครับ
หยุดครับ สิ่งก่อสร้างขอเวลานอก
โอ้โหลูกหน้าเน็ตครับจังหวะนี้
ภาคอีสาน สิเสิร์ฟเองชงเองกินเองเล่ามาเป็นเพลงตะกร้อตาหวานให้ม่วนซื่นพี่น้องโฮแซวตะกร้อแข่งแล้วมาเชียร์จอมขวัญ สู้ตายอยู่ดอกออกมาเด้อสาวเชียร์กัน อายสิขึ้นฟาดสิเสิร์ฟสิชงมันมัน มอบเป็นของขวัญให้ฮักกันมันแกน มอบแด่แฟนๆตะกร้อไทยใจอีสาน จัดแข่งขันและ
หมดเวลาครับ
มอบ
เคเบียดมาเลยดิ
ปริงส่ง
กูก็จงมาใช้มือเนี้ยสมมติเชื่อ กูใช้ชีวิตบนมือนี่ไร
เขากินนะแค่ แข่งอันอหย่างก่อคู่แรกเลย
อันนี้สิ่งที่ถามคือเป็นตื่นเต้น
พร้อม
ที่หนึ่งหมื่นน่ะ
เจ้าชิงคู่ไหน
สิบแปดสิบสี่
แอนคู่แรกหกโมง คู่ตะกอนไม่ชีคู่
สิ่งก่อสร้างได้แต้ม เป็นส่ง
ลึกอยู่ลึก เอียงก่อน
ไปเดียงไปเดียงต่อ สามสอง
เราก็ไปลองดิ โอ้โห แต่ละคนเนาะ
จับกินธนาคารนี่แหละ
แต่ละคนเนาะ
แค่เพื่อนเนี่ย
จำที่
ควักก็ไม่ได้เรียนดอก
ไปเล่นหรอก
แต่ไกลหล่อด้วย
พร้อม สิบห้าสิบแปด
สิบแปด
ตอนนี้ได้แต้ม
ข้าบนถนนมีคือมีสองคนมันวะ
สิบห้า สิบเก้า
เอาละครับมาดูจังหวะนี้ครับ
มัดจำวันนี้ก่อนมัดจำก่อน
ตอนนี้ได้แต้ม
เอาแล้ว ผาเนียงไปแล้วจังหวะนี้
โอนเงินเงินเกียงบัญชีกันรวด ไปเรียงต่อสองหนึ่ง สองหนึ่งลูกขึ้นเลยสองหนึ่งห้องเลย
ไอ้กุ้งบอก
สิบห้า ยี่สิบ
ไอ้บ่าวแล้วมันจะเป็นแล้ว
แล้วยังไงครับลูกนี้เล็กต้า เรียบร้อย
เปลี่ยนส่ง
มาเขาว่าบ่มีใครหูจักเล็กเย็นโรเบิร์ตว่าสั่น เจ้าไปอยู่ใสมา คือบ่มีคนหูจักเจ้าตองเบิร์ดไอ้ตองเล็กนี่
เขาก็เล่นท่าเรือเขาว่าเคยแพ้ไปตัวนึงนะ เนี่ยนะลูกนี้มันบ่ได้ บ่ต่อบ่ได้เล่น
ยี่สิบเอ็ด สิบห้า
ใช่ตอนนู้นได้แต่แต้มบ่ได้ต่อ แต่ถ้าเล่นชอบมีแต้มก็ต่อไปด้วย
เปิดมาจังหวะนี้แล้วยกกลับคืนมา
สิ่งก่อสร้างได้แต้ม
แต่บัดลูกที่เสียเสียแท้ตีมือซื้อตีรถเนี่ยซื้อนี่ สองหนึ่งห้องไปเอง
ยี่สิบเอ็ด สิบหก
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกค่ะ
เอาอีกแล้วเจ้าเล็ก สำคัญจริงๆเลยตัวนี้ โอ้โห
เกมเดียวเลยค่ะ
ยี่สิบสอง สิบหก
ยี่สิบสองต่อสิบหกค่ะ
นี่แหละครับ เสเบรัตนบัณฑิต โอ้ยตะกร้อพลิกลมยักษ์ใหญ่สิเมดเลยวะนี่ โอ้โห นี่แหละครับตะกร้อลูกกลมๆไม่รู้
สิบหก ยี่สิบสาม
ไปไปไป เส้นไหลเลยเหรอบ่มีทางไหลเลยเลย
เอา ตกน้ำบ่
สิงห์สร้างได้แต้ม
บ่ตก
บ่มีทางไหลเลย ไกลกันพูด
หยุดครับ ไปในของเวลานอก
เอาต้องขอเวลานอกแล้วจังหวะนี้ มิวสิก ครับผมพรุ่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปคู่ชิงอันดับที่สามนะครับ double open นะครับในคู่ที่สองเป็นคู่ชิงอันดับที่หนึ่ง สี่สิบห้าปีและคู่ที่สามเป็นคู่ชิงชนะเลิศประชาชน ทั่วไปภายในจังหวัดหนองคายและปิดท้ายด้วยคู่ชิง double open สี่คู่มันๆในวันพรุ่งนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเด้อ แต่มาลุ้นคู่นี้ก่อนว่าใครจะเป็นคู่ชิงในวันพรุ่งนี้คู่สุดท้าย
หมดเวลาครับ
ส่วนผู้แพ้เป็นคู่ที่หนึ่ง
สิงห์สร้างส่ง
ตัวเงินน่ะเขาตัวเขาตัวเต็มเขาอยู่ล้อ
เริ่มการ เริ่มทำการแข่งขันต่อ
บอกเขาตัวเต็มเขาอยู่ล้อ โอ้แม่นเนาะ เขาตัวเงินเขาอยู่ตัว
พร้อม สิบเจ็ดยี่สิบสาม
สิบเจ็ดต่อยี่สิบสาม
ต้องเบิ่งหยัง สองท่อปล่อยอยู่กันล่วงเขาหน่อย
แล้ว
เสียได้ลูกส่งครับ
สี่ลูก
ไปหนึ่งได้แต้ม
สี่ลูกครับบรรทัด ใช่ครับเป็นลูกทัดตรงนี้ครับ ชัดเจนนักกีฬาเขารู้ครับจังหวะนี้ ครับ
ดูจะเป็น
แต่ถ้าไม่สุยบล็อกเมื่อกี้นี่มีเฮนะ
น่าจะไม่ต่างกับคู่ชิงภายในหนองคาย
อีกแต้มในเกม สิบเจ็ดยี่สิบสี่
Happy birthday.